สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีช่วงบ่ายๆครับบ่ายนี่กับฝนตกลิ้นคือเก่านะครับทางอำเภอปทุมราชนะครับ พี่จ่าเดินทางมาถ่ายงัวทองกับงัวแม่ลูกครับ4ชุดครับคอกงัวพ่อทอนครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้แบ่งปัน4ชุดนะพ่อเนาะ
ครับผม
นะครับประกันทอง2ครับแม่ลูก2โคมพี่น้อง ลูกตัวผลโอ้ยแดงจึงคืงครับพี่น้องครับพิกัดบ้านทวีผลนะครับตำบลหน้าหวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับเลือบกับกวนพนว อ่ะราคาร่วมส่ง150กิโลทุกชุดครับ4ชุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่ะเบิ้งแม่ทองก่อนครับตัวที่หนึ่งนี่ครับพี่น้อง เป็นงัวทองครับทองครับเจ้าซุปเปอร์แมนครับได้4เดือน กว่าๆนะครับแดงๆอ้วนๆครับพี่น้องสดๆนะพอเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
จัดทาก่อนนะครับท้อง4เดือนกว่าครับเจ้าซุปเปอร์แมนนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับพ่อทอนเปิดจักบาทครับพ่อครับ
25,500ครับ
25,500เด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นงัวลูกสองในท้อง นะครับอาจจะเหมือนแนวงัวแดงดีเด้อพี่น้อง ท้องกับเจ้าซุปเปอร์แมนนะครับ วันที่ผสมครับวันที่15มิถุนายน68กำหนดคลอด25มีนา69ครับมีใบมีหลอดนะครับ ความสูงกับประมาณ138นะพอนี้เนาะ
ครับผม
138นะครับ138บวกลบไป540นี่ละประมาณนี้ ลูกสองค่าทองนะครับเครื่องดำพ่วงหางดำนะครับพ่นหางกลุ่มใหญ่เอาสมบูรณ์ดีครับพี่น้องท้อง4เดือน 25,500ต่อรองไหนนะพอทอนเนาะ
ครับ
ต่อรองทุกตัวเลยพี่น้อง เบื้องด้านซ้ายนะครับหัวกับเชื่องเชื่อง นะครับฟันจับจุมองนังทับนะครับ เอา บัวท้อง4เดือนกว่าหาวแล้วบัดนี้ ลูกสองในท้องนะครับ นี่ครับหน้าตาเพิ่นจมูกดำนะครับบ่ฉีกครับคลิปหูดำครับสดๆ เป็นตัวแรก ตัวที่สองคือใหญ่พอมันสูง150ผมต้น
ต้องเลยหาที่กินอยู่ดอก
เดี๋ยวสลับกันเด้อพี่น้องที่เบิ่งแม่ลูกอ้วนตันๆกันจังไปแม่ทองครับสลับกัน นมสีเต่านะครับ เป็นตัวแรกครับหนังนางลึกดีสีแดงงามดีเสียอย่างเดียวมันขึมพี่น้อง <laughs> ขึมไหล พออะไรก็พอ25,500เนาะ
ครับ
สูง138บวกลบครับพี่น้องครับลูกสองค่าทองเนื้อประกันทองประกันตำนี้ครับพี่น้อง ขาทุกขาทอนพอทอนประกันให้15มือทุกโตนะพอเนาะ
ครับผม
คือเก่านั่นแหละนะครับเอาสดๆไปเลี้ยงครับพี่น้อง งัวทองนะครับงัวประกันทอง เบิ่งในไลน์นี่อ้วนอยู่เด้พี่น้อง หลังมัน นะครับ นมก็งามดีนะครับลูกสองขาทอง ไปจูงยางจังหน่อยครับเพราะมายืนในท้ายดีแท้ กระจูงง่ายแต่ละ <laughs> ต่อไปนะครับไปเบิ่งแม่ลูกนะครับ ต่อไปครับพี่น้องมาเบิ่งแม่ลูกโคมนี่ครับลูกสาววันบามันเลือดลอยพี่น้อง ป้าดเดียมโตครับพูน งามไหล แม่กระสดพร้อมแดงพร้อมนะพ่อเนาะ
ครับผม
เปิดจักบาทครับพ่อ
25,500ครับ
25,500ครับหลายท่านบ่อยากได้งัวใหญ่แห้งอยากได้งามๆนี่งามแท้พี่น้อง ลูกไว้น่ะสิ2เดือนกว่าอยู่หลวงพ่อเนาะ
ประมาณนี้นะครับ
ปื๊ดน่าจะเกิดจากสมหลอดได้อพี่น้องเด้อแม่สูงได้พ่อ
126บวกลบครับ
126ลบครับบ่ตัวใหญ่แต่ว่างามสดพี่น้อง
สีเข้มดี
ตาหักมันเป็นตาหัก ผมเห็นแล้วผมมันซ่อนพี่น้องมึงพูนต่างข้อเบิ่งติละพุ่น ปื๊ดวันบามันเลือดลอยพี่น้องเอ้ยลูกสาวแดงเข้มอ้วนพร้อม แม่ก็แดงเข้มๆครับสดพร้อมงัวลูกแรกเนาะพอเนาะ
ลูกแรกครับ
25,500ผู้ใดอยากได้งามๆ แต่บ่อยากได้ใหญ่แห้งนี่ งามแท้พี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นหนีบ่ครับ สดทั้งแม่สดทั้งลูกครับเครื่องดำพ่วงหางดำ ลูกเพิ่นนี่พี่น้องเบิ่งหลังเพิ่น แตกพะยา <laughs> น้ำนมแม่มันดี นะครับแม่กับหนังหนาแดงเข้มเด้อพี่น้องเด้อ แม่สีออกแดงเข้ม นะครับ เครื่องโบดบ่มีแดดซื่อสูง126นะครับนมสีเต้าเล็บดีก็เท่าดี เบิ่งหน้าตาเพิ่น นี่ครับจับเพิ่นไทย นี่จมูกดำโมสีคลิปหูดำครับสดเป็นสดพี่น้อง เศร้าหา500ครับส่งฟรี150โลเนาะ งามเด้อพี่น้องงามงาม งามแห้งสดแห้ง เอ้ยผมมาซ่อนลูกเพิ่นมาจ่ายลูกดีแท้ คิดว่าเกิดจากสมหลอดอยู่บ่พอเนาะ
คิดว่าอยู่แล้ว
มันไปทั้งพอเบิดเด้พี่น้องมันบ่คือแม่เด้นะ <laughs> โครงสร้างพี่น้องมันติละพุ่นเบิ่งต่างข้อติละ นี่ครับ ลูกสาวเพิ่นไว้วัน2 เดือนกว่าๆครับพี่น้อง หัวกลางๆนะครับสีแดงเข้มๆสดๆจังซี่ นี่เอาตะลูกเพิ่นก็เป็นเห็ดแนวเลยเด้อพี่น้องไอ้งามแฮงนะครับแข้งขาใหญ่โค่นหางปีนะครับเครื่องดำอ้วน 25,500ครับพี่น้องราคาต่อรองได้นะครับเพิ่นย่านผมแล้ว อันนี้คือชุดที่2นะพี่น้องเด้อฝนตกลิ้นล่ะ
เห็นแล้ว
เอาไปเฮ็ดเขาได้เลยนี่นะครับไว้2 เดือนผู้ต่างข้อมาปวดนะพ่อ
ปวดหลายนี่
แดงนะพี่น้องแดงทั้งแม่ทั้งลูกเด้อบ่มีแดดนะครับบ่มีแดดกราบขออภัยพี่น้อง สดแห้งพูดหน้าตาแม่เพิ่น อย่าเข้าคอกนะบัดนี้
ให้มาคามหล่น
เอ้ยถ่ายพี่น้องมึงเอานะครับปะจูงเข้าคอกไปหาหมู สหาร้อยครับพี่น้องถ้าหากดีโฮมนี่ เน้นความงาม
ไปแล้วมั้ย
นะครับงามตกท้อนกับประกันให้15 มื้อเก่านะครับนะเห็นไหมไปแล้วลูกเพิ่นพ่วน ต่อไปนะครับไปเบิ่งชุดที่3นะครับ สดแห้งคมนี่ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยบ่แล้วซ้ำครับเอาไปแบบเร็วๆ เป็นชุดที่3ครับแม่ลูกลูกแม่ครับลูกสาววัย2 เดือนกว่าพี่น้อง บ่คล้องข้อบ่ได้ครับเพิ่นติดง้อน้อยตัวเมื่อกี้นี่ <laughs> แล่นไปหากัน ง้อน้อย แม่สูง140บวกลบนะพอเนาะ
ครับผม
เป็นง้อลูกแรกนะครับพวกนี้พอเปิดไปจักบาท
25,500เท่ากัน
25,500ครับพี่น้องอยากไปเข้าคอกหาตัวน้อยนั่น
ไปของขอกครับ
มันติดกันเร็วโห นี่พี่น้องแข้งขาใหญ่หนังหนาคือกัน นะครับแม่สูง140บวกลบครับ 25,500ครับต่อได้ แม่เลี้ยมตัวดีดีพี่น้องลูกกันนาดี นี่ครับลูกเพิ่นก็จะมีร่องรอยเคยเป็น lumpy skin 1 2 3 4 5จุดแห่งละ นี่ครับหนังข้อนี่บ่ต้องเว้าถึงย่นเนื้อกันแต่ตอนนี้ผูกเชือกไว้ <laughs> ตอนสิเล่นไปหางหม้อน้อย ว่ามันจับปูใส่กระด้งครับหม้อน้อยยุ่มกันนะครับคลิปหูดำจมูกดำบ่ฉีกครับแม่เพิ่นนิสัยเชื่องนี่ เล็บก็เท่ากับปกติดีครับเจ้า500พี่น้อง หลังลูกเพิ่นแตกพญาแล้วนะครับ เบิ่งหน้าถ่ายเพิ่น นี่ค่าทุกค่าทอนประกันให้นะพอเนาะ
ครับผม
งอ102กว่าครับ25,500พี่น้องราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อ นะครับลูกหนาดีเด้ งอลูกแหลกนี่ลูกอ้วนๆนะครับ มันจะไปหางัวน้อย <laughs> ไปหาอีกตัวหนึ่งกันละ นะครับแข็งแรงพอโลนี่ละ แข็งแรงยังสีละยังดีอ่ะเบิ่งฟังนี่ครับหน้าตาสดๆเลยแม่เพิ่น จมูกบ่ฉีกนะครับ งัวน้อยผูกข้อจังสีแหละ ผูกข้อใหม่คืองัวสนเข้าใหม่นะตีลังกาทวนทวนเลยนะเพิ่นบ่เป็นเชือก เพิ่นที่ดินให้มันหลุด นี่ครับแม่เพิ่นหน้าตาสดๆพี่น้องงามเด้อแม่เพิ่น งัวลูกแรกนะพอเนาะ
เนี่ยครับ
นมงามๆครับนี่นมสีเต้าลูกแรกอีหลีนะครับควันจับจุ่มไอ้น้ำรางล่ามไปหอนนมนะครับเป็น คมชุดที่3นะครับชุดที่3
ดินพอดี
ลูกอ้วนๆพอดี โอ้มาอ้วนดีแท้ เอา ลบบ่เป็นหยังปะแก่เพิ่นพอต่อไปเบิ่งแม่ลูกกระทบตัวใหญ่สาวทองแหลกครับ เอา 25,500 ต่อได้ครับพี่น้องต่อได้ ไปหาโมโตบัดนี่ติดกันอ่อนต้อน อายางเพิ่นครับพี่น้องนี่ครับ เอา นี่แม่เพิ่นนะครับ
ไปแล้ว
แต่ลูกเพิ่นละ ชุดที่4ครับขออนุญาตเปิดในคอกเลยพี่น้องเป็นงัวลูกกระทบใหญ่ๆเลยครับพี่น้องสูง150 52บวก ท้องกับเจ้าช็อกโกแลตนะครับได้2 เดือนกว่าครับพี่น้องประกันท้องนะครับประกันท้องนะพี่น้องสาวทองแหลกนะพอนะ
สาวทองแรกครับ
เปิดจักบาทครับพอครับ
25,500คือกัน
25,500ครับพี่น้องงัวใส่ใหญ่ๆนะครับพี่น้อง นี่ครับสีแดงๆขออนุญาตท้ายในคอกครับฝนตกตอนนี้ ฝนตกลิ่นก็เลยเอาใส่คอกเลยนะครับท้องกับเจ้าช็อกโกแลตครับ พอพันนี้ วันที่ผสมครับวันที่5 สิงหา68ครับกำหนดคลอด12 พฤษภาคม69ครับใบหลอดครบ อายุครรภ์ได้2 เดือนประกันท้องนะพอเนาะ
ประกันท้องครับ
เป็นงัวประกันท้องเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดหาใส่ใหญ่ๆครับนี่จมูกดำบ่สีคลิปหูดำครับออกลูกกระทบ หูบ่ถึงปากพี่น้องบ่เชิงลูกกระทบครับตัวใหญ่ นะครับเล็บกระเท่ากับปกติดีครับทกกระท้อนประกันให้15 มื้อครับ อาจจะมืดแน่มื้อนี้ ฝนตกลิ้น นี่ครับหน้าตาเพิ่น แม่สาวท้องแรกสูง155บวกลบนะครับ นะหางนี่ครับสีดำ ทุกถอนประกันให้นะพอเนาะ15 มื้อครับ ก็จะมีร่องรอยเคยเป็น lumpy skin บางๆนะครับ เจ้ากระเซ้าแล้ว นี่ครับ25,500สีแดงเลยได้พี่น้องสีแดงเข้มเลยมันภายในคอก <laughs> มันบ่มีแดดพี่น้องมีแต่ฝนนี่แหละ ครึ้มหลายอ่ะเบิ่งให้ผมสิย่างรอบไปเบิ่งอีกฝั่งหนึงให้ นี่ครับ ขออนุญาตถ่ายฝั่งนี้นี่หน้าตาน้องเพิ่น นี่ครับเอาฝั่งนี้ เบิ่งบ่คักกันไหนพี่น้องก็ขี่รถเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ เห็นบ่ ฝั่งซ้าย สูง152ไป555พุ่นละพี่น้องเอ้ยกลุ่มวัดเพิ่นอยู่เพิ่นตื่นใหม่มากินก็เลยนั่นเอาต่ำๆลงเอา นะครับ สนใจโทรมาหาพ่อท่อนได้เอาคนใกล้ๆไป ให้เบิ่งด้านท้ายนะครับ25,500พี่น้องราคาห้อง นี่ครับมึงดันถ่ายเพื่อนนี่นะครับ สูงไง โอ้ยข้ามันทองใหญ่ขึ้นขึ้นใหญ่คักนะพอเนาะ
ไว้ไปสู้แล้วต้องแก่ๆนะ
ทองแก่ๆขึ้นใหญ่ขึ้นผู้เล่นเล่นง้อใหญ่พี่น้อง
6 เดือนนี่ครับ ประกันทองให้อัลตราซาวด์ให้เรียบร้อย
อันตราซาวด์พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ25,500ครับพี่น้องครับต่อรองได้ นี่แหละได้ซ้ำนี่แหละมันเหมือนไร มือนี่ <laughs> มันคึมฝนต้องลิ่นพี่น้อง ต้นนี้นี่ครับหนังหนาดีแดงดีอยู่เด้อ มันไกลๆน้องเพิ่น นี่ครับ งัวโค้งสร้าง เอานะครับท้องกับเจ้าช็อกโกแลตครับมือนี้ครบแล้วนะครับทั้งหมด4ชุดครับพี่น้องนะครับชุดน้ำมันงัวหน่อยเนี่ย <laughs> งัวหน่อยมันติดกัน <laughs> แลนหากัน
มันสิมีติงน้อยๆเด้อพี่จ่า
อ๋อมีติงด้านหลังติงหนึ่ง
แนวในน้อยๆ
นะครับเนี่ยพอเห็นงัวสาว
ต่ำ แนวบ่เห็น
สนใจตัวใดโทรหาพ่อทอนได้นะครับพิกัดบ้านทวีผลนะครับตำบลหน้าว่าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรนะครับเฟซบุ๊กกะสุนทรฟาร์มนะครับแม่ทอง2ตัวแม่ลูก1โคมนะครับประกัน ทอง2นะครับ ส่งฟรีกับ150 กิโลนะพอเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ครับผมกับพี่จ้าเอ้ยผมกับพ่อทอนขอจบคลิปไปหน่อยครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ